ผมกลัวครับ
หืม
กลัวมันครบครับ
จริงเหรอเออ บางคนเขาก็เป็นนะเขาไม่กล้าตัดเล็บเพราะกลัวเป็นเล็บขบปล่อยให้ยาวไม่ใช่นะ พี่กำลังคิดว่าพี่แพ้กลิ่นอะไร พี่รู้สึกพี่เวียนหัวได้กลิ่นสงสัยอันนี้แน่เลย ขอโทษนะคะ แค่เราตัดเล็บอย่างเงี้ย แค่นี้ค่ะ ตัด เห็นไหม อันนี้เล็บเราเคยหลุดไหมอ่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เล็บเราหนาจังอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ดูเหมือนอย่างนี้นะพอผ่านกล้องนะโห น่ากลัวมาก นิดเลยนะคะตรงนี้ ดูสิเธอ เจ็บไหมคะ
นิดนึงครับ อืม ตอนนั้นที่แทง
หืม ไอ้นะ
ความกว่าที่ขบใช่ไหม
ใช่สิ น่ากลัวมากเลยจ้ะ ดูผ่านกล้องนะ นิดนึงนะคะ
ครับ
นิดเดียว นิดเดียว ห้ามกรี๊ดนะ เธอ เธอจ๋า ลืมตาได้
โห
ใหญ่ไหม เดี๋ยวปิดคลิปก่อน เติ้ลอย่ามาจับ เดี๋ยวเติ้ลไปล้างมือด้วย